วันนี้เรามาอยู่หลังวัดศรีบุญเรือง เดี๋ยวผมจะลองพาเดิน เลียบคลองแสนแสบ นะครับ ลองเดินไปข้างหน้าดูว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นพวก เรือไฟฟ้าแล้วก็ เรือด่วน นะครับ อาจจะไป กัน ตอนนี้ ก็จะตรงไปเรื่อยถ้าเกิดเรานั่งเรือนะมันก็จะเป็น ไปถึงประตูน้ำไปถึง เขาเรียกว่าตรงนั้นคืออะไรฮะ โมเบหรือเปล่าประมาณนั้นแหละครับเดี๋ยวเรา ลองจะ เดิน เลียบ คลองแสนแสบดูฮะ ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นหลัง นิด้านะครับ เผื่อถ้าเกิดใครยัง ไม่เคยเดินมาก็จะได้รู้บรรยากาศว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผม จะลองพาเดินไปดูเพราะว่า ตัวผมเองก็ยังไม่เคยเดินเลยนะ ก็ถือโอกาสลองมาเดินดูเลยนะครับนี่ วัดศรีบุญเรืองนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเดินผ่านแต่ไม่เคยเดินตรงไปข้างหน้าเลยนะ ก็เห็นบางครั้งเนี่ยคือช่วงเช้าๆเนี่ยก็มีคนแบบ มาวิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานก็มี เยอะเลยเผื่อว่าถ้าเกิดใคร อยู่ใกล้ๆแต่ไม่เคยมา ก็แวะมาดูได้นะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่จอดเรือด่วนเลยนะเยอะแยะเลยครับ จะเป็นท่าเรือ วัดศรีบุญเรืองน่าจะนะผมไม่รู้ว่าชื่อมันถูกหรือเปล่า แต่บรรยากาศมันดีนะผมว่าบรรยากาศช่วงเช้าๆแล้วก็ช่วงแบบ แดดร่มลมตกเนี่ยมาออกกำลังกายก็น่าจะโอเค หรือมาเดินออกกำลังกายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยที่ผม มาเนี่ยถ่ายคลิปเนี่ยมันก็ เป็นช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็น ตอนนี้เป็นเดือนกันยานะ ปี 67 นะครับพ.ศ. 67
ใช่ใช่
ถ้าเกิดจักรยานมาเนี่ยก็ต้องแบบเบาๆหน่อยแล้วก็พาขึ้นทางเรียบตรงนี้บันไดเราขึ้นไป ด้านซ้าย มันจะออกไป ข้างหน้าถนนใหญ่นะครับตรงนั้นเป็นเหมือนกับตัวระบายน้ำครับ ตรงนี้ก็เรายังอยู่ด้านหลังวัดศรีบุญเรืองอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นนะที่จอดเรือเยอะแยะเลยเรือด่วน บรรยากาศมันร่มรื่นดีนะ แล้วก็ พวกใบไม้อะไรก็ดูเหมือนมี การทำความสะอาด นะฮะ อยู่เรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีเศษใบไม้มากมันก็จะดูแบบ เดินแล้วมันก็ปลอดภัยดีนะฮะ เดี๋ยวเดินไปกันต่อครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ดูแสงแดด แดดช่วง4 โมงเย็น แล้วบรรยากาศ ตรงกันข้ามนะครับเดี๋ยวผมกะว่าผมจะลอง เดิน ข้ามสะพานแล้วก็ไปฝั่งนี้ นะครับ ดูให้ทั่วๆคงจะไป น่าจะ หลัง นี้ได้มั้งครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ โอ้ถ้าเกิดมาวิ่งเนี่ยสบายเลย ตอนนี้ที่มีข่าวน้ำท่วมใช่ไหมครับ ทางเหนือ สุโขทัยอะไรแบบนี้ตอนนี้ก็มาดูฮะ ที่ผมอัดคลิปนี้ก็จะเป็นวันที่3นะครับ นะฮะ กันยายน นะครับพ.ศ. 67นะครับเนี่ยตอนนี้ ปริมาณน้ำ คลองแสนแสบประมาณนี้ฮะลองดูฮะ จากขอบ ฟุตบาท ยังเหลือเยอะนะครับ ก็ต้องเอา ลุ้นกันนะฮะว่ามัน จะมีฝนอะไรมาเพิ่มหรือเปล่า แต่เดินไกลไปทางนู้นเลยนะครับผมดูแล้วแบบ ก็ได้หอบครับ ระยะทางเท่าไหร่ไม่มั่นใจ แต่ผมว่าน่าจะประมาณกิโลนึงอะ ไม่ต่ำกว่ากิโลนึง จากตรงสะพานที่รถวิ่งผ่านนะครับและเดี๋ยวผมจะเดินกลับแต่เดี๋ยวจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นฝั่งตรงข้าม มันก็เดินได้อยู่แต่ว่ามันจะมีแดด เดี๋ยวลองตัดสินใจดูว่าจะเดินไหม ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นหลังนิด้าแล้วนะฮะ เนี่ย น่าจะอย่างนั้น แล้วตรงไปมันก็จะมีโรงเรียนประถมนะครับ อนุบาลถึงประถมครับถ้าจำไม่ผิดชื่อโรงเรียนเป็นชื่อโรงเรียน จีนอะ ที่มีเป็นพวกภาษาจีนด้วย แต่ผมกำลังงงว่าถ้าเกิดผม จะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมต้องเดินไปทางไหน โอ้ต้องขึ้น สะพาน ยกระดับครับ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันครับ อ๋อมีฝั่งนู้นจะมีพวก กราฟฟิตี้ด้วยครับ ก็เดินมา ไม่มีคนพลุกพล่านเลยครับก็มีแต่เจ้าหน้าที่ ทำความสะอาด ทาง เศษใบไม้เศษขยะ ก็ดูสะอาดดีครับ เมื่อกี้ด้าน ที่ผมเดินมานะครับแต่เดี๋ยวค่อยกลับไป ทางนี้ก่อน ใครอยู่แถวนี้เนี่ยก็มาเดินออกกำลังกายมาวิ่ง โอเคนะ มันปลอดภัยด้วยอ่ะแล้วก็ มัน ไม่เหม็นกลิ่นควันรถไง ใครอยู่ใกล้ๆยังไม่เคยมาก็แวะเข้ามาได้นะครับ หรือใครผ่านมาอยากมาเดิน เขาเรียกอะไรนะเดินออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายก็มาได้ ผมว่าทางพวกนี้เนี่ยที่เลียบ คลองแสนแสบเนี่ยมันยังเดินได้ไกลนะ ผมว่ายังเดินไปได้เรื่อยๆเลยอ่ะ ดีจังเลย มันเหมือนกับว่า เป็นทางรองหรือเป็นทางเลียบคลองที่สามารถที่จะ เดินแบบเขาเรียกว่าทะลุทะลวงได้เลยนะผมว่าผมยังไม่เคยเดินจาก ตรงนี้เนี่ยไปประตูน้ำอะไรนะถ้าเกิดมีโอกาสจะลองนะ ครับ หรือใครเดินไปถึงไหนแล้วก็ มาคุยกันได้ครับบอกกันได้ว่า มันเดินได้ไกลถึงขนาดไหนหรือมันจะมีจุดตันหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเหมือน ถ้า ขึ้นเรือ ท่าเรือโรงเรียนพร้อมมิตรพิทยาอ๋อ ท่าเรือโรงเรียนพร้อมมิตรพิทยาอ๋อตรงนี้ฮะ จะเป็นโรงเรียนพร้อมมิตร มันก็จะมีศาลเจ้าด้วยนะครับ พร้อมมิตรนี่คือเขาจะเน้นสอนภาษาจีนด้วยครับ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ศาลเจ้าเดี๋ยวผมถ่ายดูศาลเจ้า ผมไม่แน่ใจว่าชื่อศาลเจ้าอะไร เนี่ยจะเป็นศาลเจ้าแม่ประสบ นะครับอ๋ออยู่ในโรงเรียนเลยศาลเจ้าเนี้ย ก็แปลกตาดีเพราะไม่เคยเดินมานะเผื่อ ใครได้ดูคลิปก็ได้ดูกันเพลินๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจนะครับอ๋อจุดตรงนี้ จะเป็นผู้ปกครองมารับแล้วก็จะมีร้านขายขนมของเด็ก โอ้ ตรงนั้นก็จะเป็นคลองสายเล็ก มีเรือเล็กๆจอดด้วย เดี๋ยวผมลองเดินไปดูข้างหน้าว่าเป็น อะไรต่อมัวแต่มีหมาไม่ไปละ โอเคผมไปแค่นี้ละ งั้นผมเดินย้อนกลับไปนะงั้น แต่ผมชอบนะนึกถึงแบบ สมัยก่อนนะดูดิ นั่นนะพายเรือเล่นแบบชิวๆนะ ได้เลยอ่ะ เอางั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจช่องด้วยนะฝากกดติดตาม ถ้าเกิดเห็นว่ามันมีประโยชน์บ้างก็ฝากกดแชร์ได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้า ค่อยมาเจอกันใหม่ครับ ไปก่อนครับ